อู้ อู้
ปลาใหญ่นะ
ปลากดได้มีแต่ใหญ่ๆหรอกนะ
โอ้
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง FC สุผู้สุคนครับวันนี้มายามตุ่มคือเก่าครับนี่ จะได้ครับหลังนี่ผมมาตวงเบิ่งเมื่อคืนนี่ฝาหลุดครับ เต้นตั้มให้มันเบียดได้ ฝามันขึ้นหลุดลงได้ เมื่อจะเปลี่ยนนี่ เต้นเบียดได้ พอพับจังซี่ พับใส่ให้มันเนียนนี่ มันก็เนียนตัวนี้ มันก็จะ
แม่นเต็มตุ่ม
โอ้ เต็มตุ่มหยังคอยมาเห็น เบิ่งก่อนเป็นแบบใด โอ้ฮักยา
มีบ่
ปลาหยังลงมา
คือจังดินคอย
มันเต้นจนว่าตุ่มจน
หนักบ่
ครับ ปลากด
ตัวใหญ่วะ
ยังประหลาดนะหมดตกเตกตกเตก
ปลาหยังเด้อ
เอ๊ะ ก็ครึ่งหน่วยของเขาอยู่ อู้ อู้
ปลาใหญ่นะ
ปลากดได้มีแต่ใหญ่ๆหรอกนะ อู้2 โลคนนั้น เขาอยู่พี่น้องไปเดี๋ยวผมจะให้ไปเบิ่งข้างเทิงครับ เปลี่ยนครับอู้ลุงอาถือขึ้นไปเทิงเด้อ เอาไปพูดแม่มองโจทย์ทั้งนอกมาเพราะอันนี้ ไปเบิ่ง อู้หนัก นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับนั่นเดี๋ยวเห็นบ่ลงมา คุณครับ แต่ปรากฏใหญ่ๆครับอู้ลงมาได้ใหญ่ดีทั่วเนาะ
บ่เห็นดอกมืด
2 โล 2 โลกว่าพุ่นเนาะนี่ นะ งามขนาดมันจะตัวใหญ่ๆ เนี่ยปลาขะแยงลงมา
ถึงๆว่าขะแยงเขา
ข้างล่างคือบ่มีปลาขะแยง ผมใส่สองหลังเด้อครับพี่น้องแต่ว่าใส่คนละหม่องครับ ตัวนี้ผมมาใส่ทาเหือครับ ตัวหนึ่งผุนพูนอยู่ใต้สะพานผุนครับ ไป พยายามตัวพุ่น ครับนี่มาย่ามหลังที่สองเด้อพี่น้อง จะได้ครับ หมานให้บ่หมานครับ รุ่นเรื่องนี้ครับ หลังสุดท้ายครับ
เหยื่อหมดเหรอ
หมดมันขาด เหยื่อของมัน นี่ยังคือขาดเนี่ย เอาบ่พอหรอกนะ โอ้มันเรื่อง มัน
อันนี้ของผู้ใด
ฮะ
นี่ของไผ
ไป
มีอยู่บ่ ตุ่มอยู่นี่มีบ่
โอ้ ต้อง บุญเมืองพี่น้องว่าจะเขาบ่เขาครับ มีอีกที
โอ้ ดังแฮงอยู่
ฮะ
ดังแฮงกว่าตัวนั้นอีก
เขาอยู่ อู้ เป็นหยังมาตีหยัง ไปดึงเบิ่ง หลายปานใด ก็หมด
เสมอว่า
แม่นบ่ โอ้หลายกู นี่ปลากดหน่อย
แหนมบ่เห็น
โอ้มีหอดปลาหลาดบ่ หลายอยู่เด้อ มีตัวใหญ่อยู่ ปลากระตัวหลายที่อยู่โลน ครับนี่พี่น้องมาหอดบ้านเด้อครับนี่ผมก็เทครับ
โอ้
อยู่
ปลาดุกอีก
แน่นอนเนาะ
ซึ่งมีปลาขะแยงลูกนะ อันนี้สองตัว
ปลาดุกตัวหนึ่งสอง
ไห้
ปลาดุกสองอ่ะ
โอ้ยพอแต่มันเตียนต่ำดอกลูกงา
เขาเป็นครู
เออ พอแต่มันต่ำฝาหลุดดอกเลย หมดลิ้น
ปลาดุกตั้งสอง
พอแต่มันเต้นต่ำฝาปรากฏบ่เคยเต้นนะ
โอ้ตัวใหญ่
ใส่เทิงคืนบ่
ครับ
ใส่เทิง
ใส่เทิง
ใส่เทิงไหนลงเปิ้
ถ้าโจรเหรอ
มองจนเฮือนะ โอ้ ตาลึงใช้ได้หลายโลนะ
จะเรื่องว่า8 โล
อู้ ตุ้มเดียวนี่นะ8 โล
หลังเดียว ปลาดุกนี่เด้อลูกอ่ะ ดุกยัง แม่ปลาดุกเลี้ยงแต่ว่าลูกอ่ะนี่
แม่
แม่นบ่ปลาดุกเลี้ยงนั่นน่ะ หลุดมาแต่ไส
โอ้ ปลาดุกใหญ่จน
ดุกยากเสร็จ
กับสองตัว
ครับนี่หลังที่สองครับนี่ หลังนี้ผมใส่ใต้สะพานครับ
หลายอยู่ไหมพัน
กินปลา
อะตุกกินดีแฮงว่า
เยอะเอา7 โลนึง 5-6-7 โล
หายหกเจ็ดโล
เจ็บอันมาโลพอ
หายหก
นี่ตะบ้านประสาทอันนี้
นี่ลงมาเจริญ
ใช่เนื้องอยคงจะตัวอันนี้เนี่ย
ได้นานเนี่ย
ลือ
ได้ดีเลย วันตรา คือแต่เงี้ยว
ตัวเหี่ยวหน่อยนะ
เยอะก็ได้ใครเครื่องสลายลงสลาย
โลนึง
วี
ลือให้เวีย เป็นตาจูล
เต้นทุ่มเลย
บ่เปรอะมันจูลเฉลียงพอจูลเลยได้
เออ
ดวงเลยไตรเฉลียงยา
ก็เปรี้ยวมันเต้านี่
เปรอะมันเตราเนี่ยพอจูล
ตัวยังคงแต่งวนเดียว
ลูกแกได้ใจโล
ถ้าเวียมันเมียนไตรเด้อ
แก
ฮะ
ได้ใจโล
ก็ได้ลายเติบอยู่
โอ้เขาจะหาสายอยู่หมด
ตะเกียบไปใส่
ไอ้นั่นมันเก่าหั่นแหละ
ไตข่อยพุ่นน้อย
หมออยู่ทึ่งอยู่นะ
น้ำขึ้นแห้งเว้ย
หมอ
อยู่เทิง สะพานนี่
ปลาแต้ง
โอ้ปลาแต้ง
อันนี้ใส่อยู่ทึ่งหมดเลยทั้ง
จูลเลยจูล
ฮะเนี่ยมองไปจวดเนี่ย
โอ้แค่นั้น มองใดมันก็เข้ากันเนาะน้ำลวงอยู่
น้ำมันหลายเนาะ
เขาขันง่ามันเขากันมันบ่เขาบ่
แต่ว่าเขาเปรียบว่ามันโตใหญ่กว่า
ว่าง่าปลาขะแยงเขาใส่ถึงมันบ่เขา
เพราะว่าใหญ่อยู่หมอง
พอเห็นเขาใส่อยู่มันบ่เขา
นี่มันใหญ่ตึกรุ่นนี่
เออเพราะว่าทะลึ่งโลนโอ้8 โลเนาะ
ไปพ่อเพิ่นอีกเมื่อวานเพิ่นก็หาอยู่นะ
เรื่องนะ
อาศัยถือ
ปั๊มไปแล้วหอยสังเงิน เจ้าแสดงจะเคยช่วยแต่ฟองหมด ก็ได้แต่นี้
ใส่เอาคู่ไปดิโอ้ยยังตัวนึง
นี่จะได้อยู่2 โล
อันนี้ใจสงสาร
ตุ่มแรงเดียวเนาะ
แล้ว2 กิโลนึงที่จะเกิดสนามเงิน
โยโย่ตะมักกะโลนึงก็เท่า
โลนึง
โอ้ตาเบ็ดเรา
จะอยู่บ่ได้อีกแล้วนะ
ฮะ
ครับพี่น้องผมจะลองตั้งเบิ่งเด้อครับพี่น้องว่ามันได้จักโลครับ เขาว่าปลาดุกครับพี่น้องสองตัวครับนี่ปลาดุกอะไรครับนี่ ดุกยักษ์ครับ
เออ ไล่ไก่
โอ้ทางล่างเขาปลากระตอบดีครับลุงนะ
เออ กูเป็นไรไก่จ้างเริ่มจริงงานหลายเลย ไก่
แล้วเร็ว แล้ว
จิกอันปลาจุ่มทอง
แม่เอาอยู่นะ เอาปลาตบ <laughs> พ่อเอาปลาตบ
แม่ให้ บอกนม
ให้อาตุเอาปลาตบไปเลี้ยง
บ่มีปลาขะแยงตัวมีแต่ปลากดหลวง
ตูไปไล่ไก่ สัตว์ประหลาดนี่
สาม
ฮะ
เป็นเสือเหยือด
ผมจะสั่งให้เบิ่งพี่น้อง
มีแต่น้ำ
เดี๋ยวผมแข้งออกก่อน เนี่ย อยู่ใดกระถง ฮะ น้ำ จะโลลงอ่ะ
ทั้งหมดคืน4 โล
4 โล 4 ขีด นี่ครับพี่น้องได้4 โลกว่าครับ บ่แม่นน้อยๆเด้อครับปลากดนี่ เอ้ยเบิ่งเงียงพี่น้องเอ้ยแหลมปิดเลยครับ
ได้อะตุ๊ก เอ้ยไปจิ้ม
ไม่
ไปจิ้มเอาเงียงมัน ได้ก็ได้ของฝาก
เยอะ
ได้ก็เลือดนะอย่าไปจับ
ตาขี้คร้านเบิ่งคนห้องนะเบิ่งมันเหลี่ยมนำ
อยู่ถึกปากเลยได้
ปักขาปิวเอง
มันปากตรงนี้ขาดเลยได้
ครับพี่น้องงามอีหลีครับปลากดมื้อนี้ครับ
จับไหมป้าไม่นม
ครับเดี๋ยวมื้อแลงผมก็ใส่อีกครับพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พลาครัวบ้านผมครับ ผมจะได้ไปหาเหยื่ออีกครับมื้อนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ